เมตตาธรรมค้ำจุนโลก
จ๊ะอี
กราบสวัสดีขอให้มั่งมีสีสุขโชคดีมีชัยร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านนะคะ
การ การครับ
FC ย่านกทั่วโลกเลยนะคะ
จ๊ะอีมาหาย่าเร็ว
วันนี้ก็พามาชมกิจกรรมของย่านกนะคะแล้วก็มาชมความน่ารัก
ยังไง มาหาย่าเร็ว
น่าเอ็นดูของหลานๆกันนะคะ FC
หาย่าเร็วหาย่าเร
ก็มาเติมพลังกันตอนเช้าก่อนไปทำงานก็มาเติมพลังกับหลานๆก่อนนะคะ FC เพราะว่า
็วอุ๊บ อุ๊บ อุ๊บ อุ๊ บ อุ๊บ อุ๊บ
ช่วงนี้งานก็เร่งนะคะ
อ้าวปีน
ก็มีกิจกรรมหน้างานหลายอย่างด้วยนะคะ
ขึ้นอึ๊บไหวไหม
FC ก็ฝากติดตามนะคะชมกิจกรรมแล้วก็งานของย่านกทุกท่านเลยนะคะขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะคะ
ไหวไหม ไหวไหม ไหวไหมครับไหวไหมอ่ะปีนตักย่าดิ อึ
ช่วยกันรับชมค่ะ
๊บไหวไหมครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อึ๊บ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บอะตุ๊บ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 มาใหม่เดินมาใหม่อะตุ๊บตุ๊บตุ๊บอะตุ๊บตุ๊บตุ๊บ อะตุ๊บตุ๊บตุ๊บอะตุ๊บตุ๊บตุ๊บอะเดินมาเดินมาเดินมาเร็ว
ลงเฉยเลย
เห็นแว่นน่ะสิ โอ้โห ตุ๊กตาเลยโอ้สวยจังเลยโอ้โหโดนอีกคนหนึ่งแล้ว ตุ๊กตาน้อยมิเกลสวยจังเลยเอาถุงเท้าไปไหนคะเอามังกรมาใส่รอเร็วมังกรแต่งตัวโอ้โห มิเกลสวยจังเลย มิเกลสวยจังเลยเอามังกรก็หล่อจังเลย สินค้ามาส่งค่ะ จ๊ะอี
ยืนรออยู่
จ๊ะอี
กระโดดเลย
เดินหาย่าเลยเหรอลูก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นจ้า
สวัสดีบ๊ายบายปู่สวัสดีค่ะปู่กันสวัสดีค่ะโอ้โหโอ้โหหอมย่า หอมย่า โอ้ยเกลคิดถึงย่าเหรอคะ เกลคิดถึงย่าเหรอโอ้ หอมย่าด้วย เดินหาย่าหอมย่าด้วย
เออ
มังกรนะลูกมังกรหลับเหรอ มังกรหลับอยู่
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นใช่ไหมคะ ไปหยอดยารับยา
เอ
เอ๊ะดีใจ ดีใจ โดดหาย่าเลย เก่งมากไหนจริงน้อยให้ย่าดูจริงน้อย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 จริงน้อยจริงน้อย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 จริงน้อย จริงน้อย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 
อะไรครับ
ย่าอุ้มแต่มังกรเมื่อวานเนี้ยไม ไม่ได้อุ้มเขา เขาหลังใหญ่เลยจะกลับ
เออ
หลังจะให้ย่าอุ้ม ย่าอุ้มแต่พี่มังกรน่ะไม่อุ้มมิเกลเลยเหรอคะเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานนี้เจ๊อี เจ๊อี จริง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  จริงจริงจริง ไม่มีมาแล้วไม่มีมาแล้ว
หอมย่าเป็นแล้วเหรอ
หอมแล้ว หอมย่าแล้ว กอดย่าโดดหาย่าเลย
ไม่ยอมนอน
มันไม่นอนนะลูก
นอนอีกแป๊บนึง
มันไม่นอนนะคะ
ต้องงอม
<coughs> นอนอีกสักนิดนึง
โอ้ โห
กำลังคิดว่า ถ้าเดินได้ก็คงจะวิ่งตาม
วิ่งตามย่าเลย ไปนอนกับย่าเลยเหรอ มังกรวิ่งนำคนแรกเลยใช่ไหม ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ต้องเรียกย่าก่อนย่า ย่าไหนย่าก่อนดิ
ขา
ตุ๊กตาดุกดิก ตุ๊กตาดุกดิก ไหนยัง
อือฮึ
ไหนเอานั่งนั่งให้ย่าดูก่อน นั่งให้ย่าดูก่อนมิเกลนั่งเก่งแล้วค่ะ นั่งให้ย่าดูก่อน
เออพูดพูดปากขยับขยับ
ป้าป้า ป้าป้า
เย็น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 
โอ ย่า อะแม่แม่แม่อะแม่แม่แม่อะแม่แม่แม่
แม่นี่พูดทั้งวันเอาคำอื่น
พูดทั้งวัน ย่า
เอาย่าเอาย่า
ย่า ปู่กับย่าดูสิจะได้รางวัลจากใครก่อน ปู่ ย่า
เออ
ยา
มังกรเขามองปากเมื่อวานอะ ติ้ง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  ย่าไปทำงานไปหาป้าพลอยนะ ไป หาป้าพลอย
อยู่กับป้ามานอน
รู้เรื่องแล้วเดี๋ยวนี้
ไปหาป้าพลอย
มาไปนอนกัน
บ๊ายบายป้าพลอยสิเอามือโชว์เพื่อนบ๊ายบายป้าพลอย
โจ๊กมองหน้าน่าสงสารไปหาป้าพลอย ไปนอนนะ ไปตัดอกตัดใจ
อุ้ยเกาะแน่นเลย
ก็ให้ป้าพลอยอ่ะเดินออกมากับ ยานกข้างนอกแล้วเขาจะรู้ว่าป้าพลอยจะพาเที่ยว
อ๋อเหรอ ไม่ไปเหรอ โอ้คุย จะไปกับย่าเหรอคะ อ่ะไปกับป้าพลอยนะคะ
ไปไป
ไปกินนมนะ
นี่เที่ยว
นม
ก็ไปนอกบ้านเนี่ยแหละ เยอะกระเป๋า
กินนมนอน
ไม่ยอมอ่ะ
จะไปกับย่าเหรอลูกเหรอ เอาป้าพลอยพาเที่ยวหน่อยออกมานอกบ้านแล้วไปป้าพลอยพาเที่ยวออกมานอกบ้านแล้วเร็ว เร็วไปเที่ยว ไปย่าไปทำงานก่อนนะคะ
บ๊ายบายนะเอาบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายค่ะ จะมาอีกเหรอ
บ๊ายบายปู่ก่อนอ่ะ
ย่าไปทำงานแล้วเดี๋ยวบ่ายๆย่ามาใหม่นะคะ
บ๊ายบายปู่
โอ้ยโอ้ย มานะคะบ๊ายบาย น่าสงสารจังเลย งานต่อเติมค่ะปู่ เดิมจะมีเคาน์เตอร์ตรงนี้พอดี คุณแจงให้ต่อมาอีกแค่นี้ค่ะใส่ลิ้นชักเพิ่มใส่บานเพิ่มเข้าไปค่ะ ประโยชน์ใช้สอย นี่เป็นฝ้าโค้งนะคะ อันนี้ต่อเติม เป็นเครื่องซักผ้าค่ะ อันนี้ไปใส่เครื่องซักผ้าอันนั้นใส่บาน อันนี้ก็วาง สิ่งของได้ค่ะเตรียมเครื่องซักผ้าอยู่นู่นนะคะ เห็นไหมคะปู่ มาใส่ตรงนี้ ห้าคนนะลุงอะ นะ สี่คน อะไรอะ ใส่กรรมกรมาจากไหนเนี่ย ว่า เลย กรรมกรสั่งตรงมาจากบ้านปู่พง กรใหญ่
แล้วแผ่นนี้ยังไม่ค่อยเต็มดีนะ
นะ
เนี่ย
ฉาบให้เสร็จภายในอาทิตย์นี้เลยใช่ไหม ต้องให้เสร็จนะ งานเร่งปู่ งานเร่ง ต้องทำให้ภายในอาทิตย์นี้ งานเร่ง <laughs> เร่งทุกอย่าง <laughs> ช่างปูนช่างผสมช่างฉาบ ทุกอย่าง อันนี้รถปู่ผลิตนะคะ ฝีมือปู่ รถตักรถผสมฝีมือปู่เยี่ยมมากเลยปู่เก่งมาก ปู่เก่งเกิน บริการถึงที่ค่ะ ลุงเจตบริการถึงที่ ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บชามใหญ่ให้เยอะบริการส่งถึงที่ลุงเจต ใกล้ๆบ้านเราเนี่ยค่ะอร่อยมาก
ครับ
ก๋วยจั๊บทรีนไก่
เนี่ยเนาะ
จ้าวางไว้นั่นเลย
คนกินอยู่สูง
ของกินมีตลอด ทั้งวัน อดอยากปากเป็นมันกันอยู่ในเนี้ยมีทุกอย่าง ค่ะ สั่งกี่ถุงคุณประดิษฐ์อะ ทำไมสั่งเยอะ อ๋อวันเกิด อ๋อวันเกิดคุณประดิษฐ์เหรอ อ้าวทุกคนหยุดหันไปหาคุณประดิษฐ์ ให้โชคดีสุขสีวันเกิดที่ประเสริฐไปรักกันใจ ให้ทุกคนรักกันไป จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืนให้รันทองยศจักร ให้คนรักมากมายดาดเกินทำสิ่งใดให้รุ่งเรืองราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอบคุณมากค่ะสั่งก๋วยจั๊บมาเลี้ยงกี่ถุงคะเนี่ย25ถุงเลยขอบคุณค่ะ
ถูกถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเลี้ยงอีกไหมเนี่ย
โอ้ ขอบคุณเจ้าภาพวันเกิดเลี้ยงก๋วยจั๊บหน่อยแล้วขอขอบพระคุณยิ่งด้วยใจจริงที่การุณา ชื่นจิตเป็นหนักหนาขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณ ขอบคุณค่ะ วันเกิดคุณประดิษฐ์ ค่ะย่านกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ FC ของย่านกทั่วโลกเลยนะคะ
เลี้ยง ก๋วยจั๊บคนงานทั้งหมดเลยปู่ดูสิ
ที่กรุณากดติดตามและให้กำลังใจนะคะถ้าหากว่า
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์มาก
ไม่มี FC มาชมนะคะ
โอ้ยวันนี้เราก็มีอาหารกลางวันแล้วสิเนี่ย
มาให้กำลังใจมาคอมเมนต์ย่านกก็คงจะเหงาแย่เลยนะคะเพราะว่า
เราต้องมากินก๋วยจั๊บตรงนี้นะคะปู่
FC นะคะเป็นผู้ที่มีบุญคุณกับย่านกมากเลย
แบบ
ทั้งผู้ที่คอมเมนต์มาแล้วก็ผู้ที่เป็นพลังเงียบนะคะที่กดไลค์แล้วก็กดติดตาม
ค่ะปู่ พนมมือ พนมมือนะคะ อ่ะแบมือแบมือแบมือสวัสดีค่ะปู่สิอ่ะ
นะคะ ยอดไลค์ยอดวิวให้ย่านกเพิ่มขึ้นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ
พนมมือ พนมมือนะคะ
ในน้ำใจไมตรีมิตรภาพที่แสนดีที่แสนอบอุ่นของ FC ย่านกทั่วโลกเลยนะคะก็ขอให้
แบมือแบมือแบมือสวัสดีค่ะปู่ สวัสดีค่ะปู่
มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีอายุวันโนสุขังพลังทุกท่านนะคะมี
น่ารักขึ้น ใครช่วยนะ
เงินมีทองกันมากๆเลยนะคะ
ใครช่วยนะ
มีพลังที่จะต่อสู้นะคะ
ใครช่วย
อยู่กับความสุขบนโลกใบนี้ด้วยกันค่ะ
จ๊ะอี
FC นะคะสำหรับคลิปนี้ย่านกขอกราบขอบพระคุณมากๆเลย
จ๊ะอีเดี๋ยวย่าไปเตรียมตัว ใครช่วยนะ
เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ
ใครช่วยนะ
กราบสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ
ใครช่วย
จะเห็นจิต
จ๊ะอี